ด กำลังสิไปไสนั่นนะ
ไปหาฟืน
หาฟืนติ
หาฟืนมาเผาถ่านอยู่ผู้เดียว
อ๋อ
ก็หากินอย่างนี้แหละ เผาถ่านพอได้ขาย พอได้น้ำปูน้ำปลาแกง เออ พี่น้องเอ้ย
ว่าตอนซุมื้อนี้อยู่ผู้เดียวติ
อยู่ผู้เดียว
โอ้ จะไปตัดฟืนมาซั่นเถาะ
หาฟืนนี่เดี๋ยวนี้ทำไว้กองนึงแล้วสิไปหา ไปหาฟืนแข่งกัน
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นไปหาฟืนกัน ตัดฟืนกันเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด มีอันนางเอกอันนำก้นดีแท้พุ้นนะ <coughs> แล้วพี่น้องมาเบิ่งอันวิถีชีวิตของอันยายอิ่มเนาะจ้ะเนาะ ว่าอันแต่ละมื้อแต่ละเว็นลาวเฮ็ดอิหยัง มาตามติดชีวิตเพิ่นพี่น้อง
เกิดมาชีวิตเผชิญ ความจนต้องทนลำบาก ต้องตัดฟืนหาไปด้วยความยากจน ตัดฟืนมาขาย ใครไม่เคยถึง มา มา
อันนี้พากันไปเฮ็ดหยังเนี่ย ไปซอยเขาตัดฟืนติเนี่ย
ซอยเขาตัดฟืน
โอ้
ซอยก็สิไปหาฟืนคือกันละว่า
ติ อันบ่ไปกรุงเทพฯละบ่
ก็ไปกลับเนาะ
ไปกลับ
ไปกลับเขาบ่เอา
โอ้ย ไปกรุงเทพฯจังได๋ไปกลับเขาบ่เอา นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้กันมากับบรรดานางเอกนะจ๊ะเนาะพุ้นนะ สิพากันไปตัดฟืนพี่น้อง ตัดฟืนอยู่ป่า แล้วก็สิไปก้นกุดจี่นำนี่ อันนี้ก็นางเอกนุชนะจ๊ะเนาะ นางเอกนุชนานๆ เข้ากล้องทีจ้ะพี่น้อง เรามาแต่ไปตัดอ้อยนะจ๊ะ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งป่าตัดฟืนกัน ไปแล้วนางเอกเฮาไปแล้ว ย่างเร็วกระดอกระเดียพี่น้องเอ้ย อันโตเตี้ยๆ ยังคือย่างเร็วกระดอแท้ อุ้ย คักเนาะ โอ้ย นี่หมอมาตัดฟืนอยู่นี่เด้
ต้นสะเดามันโง่ อย่าไปเผาถ่านพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่ไกลเด้แล้วเนาะ อ๋อ ตัดง่าสะเดา อันนี้มันเป็นป่าใกล้ๆ บ้านพี่น้อง
เผาถ่านอย่างนี้เลยค่ะ
เด้ เอ้ย เผาถ่านขายหรือว่าเผาไปใช้เนี่ย
ขายดา ขายดา
ขายดาใช้ดา พี่น้อง คุณนางเอกนำทางมานำก้นบักหลายหนึ่ง เบิ่งไม้มันโงนนะจ๊ะเนาะ ไม้มันหัก ไม้มันหักนั่นแหละ โอ้ย อันมีต้นมันนำตัวเนี่ย โอ้ เก่งเนาะยายเนาะ สุดยอดแท้
โอ้ย จริงๆ
อัน โดนๆ พ้อกันทีนี่ ขอจักเสียงเพลงแหน่เบิ่ง จักนิดนึง
ชีวิตเด็กท้องนา เกิดมาท่ามกลางสายลมแสงแดด เหนื่อยใช่ปะ
มานี่ มานี่ มาเรื่อยๆ นี่
ตากแดดหน้าดำเพิ่นว่าพี่น้อง พุ่นนะ มาเก็บ
ชีวิตเด็กท้องนา เกิดมาฉันอยู่ ป.4 ตากแดดหน้าดำ สายลำมันต้องทนแดด
โอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเก็บผักกะเดาซอยยายจอยเด้อ งามงามจ้ะ
งามงามจ้ะพุ่นนะพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ เด้อนางเด้อก็เด้อ เด้อนางเด้อ
เติกเติก
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พ่อละแม่ทั้งหลาย คนน้อยๆ ไปออมใส่งัวน้อยเด้ออีแม่
ผักกะเดาอยู่ไสก็ออมใส่งัวน้อย พี่น้อง
โอ้ย
มาเก็บผักกะเดานำกันพี่น้องเนี่ย ยอดงามงามเนี่ย
ยอดกะอ้วอ้ว
เออ ยอดงามหลายพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ยอดงามหลายพุ่นนะ ยอดงามแฮง ไผทกเนาะพี่น้องเนาะ
อีทกป่า
ไปทกป่าเบิ่ง ป๊าด ก็ได้หลายแท้ยาย
นั่นแหละ
ก็ได้ผักกะเดาหลายแท้
มันก็บ่มีเนาะ
เบิ่งไผทกป่าพี่น้อง
หาเก็บผักเก็บหญ้า จ้ำพริกจ้ำบอง
พุ่นเด้ ปลาแดก พุ่น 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 ผักกะเดา แต่ว่ามันอยู่ในน้ำ ออกไปทางนี้ปะ ออกไปทางนี้ เดี๋ยวหน้าหาเห็ด สิพายายไปหาเห็ด ไปบ่
หาเห็ดทางใด
อันนี้มันออกก่อน นี่แหละพี่น้อง ป่าไม้ ยายบ่เสียมมาขุดมันยายนี่ เออ นี่ยายนี่มีต้นมันตัวยายนี่ นี่ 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 ต้นมันนี่ นี่ ข้อยว่าแม่นมันแท้ๆ ล่ะเนี่ย นี่ น่าจะเป็นต้นมันบ่
มันก็ว่ามันนะ
ลองเอาเสียมมากลนมันเบิ่ง พุ่นนะ นางเอกข่อยตัดฟืนพี่น้อง เหนื่อยไหมยายนุช เหนื่อยไหม
เหนื่อยจ้า เอาฟืน
ช่วยกันทำมาหากินดีแท้
ช่วยทำมาหากิน
เออ
เหนื่อย
นี่แหละชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตบ้านนอกคอกนาเฮาก็มีแค่นี้แหละ เก็บผักเก็บมีเอ้ย หาอันฟืนหาอันนี้เอ้ย นะ โอ้ย เลื่อยเก่งแท้ อ้าว โอ้ เก่งเก่งเก่ง แข็งแรงแท้เนาะ นางเอกข่อยนี่เนาะ ชีวิตเด็กท้องนา เกิดมาต้องมาเลื่อยไม้หาฟืน
ต้องมาตรากตรำลำบาก หาฟืนเผาถ่าน แม่ใหญ่จอยเอ้ย แม่ใหญ่จอย
มีจอยแล้วเก็บผักได้หลายแล้ว
กินผักดูน่ะ มันเอาผักไปกินหลายแท้
คนเก่ง
นี่
ต้องกินเยอะๆ เอาให้เรามาเก็บให้น้องสาว
เก็บให้น้องสาวเพิ่นว่า อุ้ย ได้ฟืนนั่น ได้ฟืนเต็มมัน เครื่องรถแล้ว เครื่องรถแล้วพี่น้อง
ดุนใหญ่ต้องมานั่ง
เครื่องรถแล้ว ดุนใหญ่เห็นได้เจ้าได้ดุนใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยมานั่งเรือ
ป๊าด เบิ่งความแข็งแรงของเพิ่นพุ่นน่ะ คักเนาะ
อยู่คนเดียวยังไงพี่น้อง มาหาจะใครจะหาให้
เดี๋ยว สาวโสดตัวเนี่ย
สาวโสด อยู่คนเดียวแสนจะลำบากแล้ว
ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่
อย่าเหยียบเถอะ เหยียบไว้เด้อ
เออ เหยียบไว้ เหยียบไว้
เออ ก็มันเมื่อกี้มันงับเรื่อยนะ
พานางเอกหาฟืนตัวฉากเนี่ย ยาย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
เมื่อยคัก
เมื่อยคัก
ดูว่ามันนินุษมันงับไม้ งับเรื่อย เออ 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 หักเรื่อย
อันนั้น
ดิ้น เออ
โอ้ เก่ง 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 เก่ง
นี่ ได้แล้วหนึ่งดุ้นใหญ่
ได้แล้วหนึ่งดุ้น ได้แล้วหนึ่งดุ้น ดุ้นใหญ่พี่น้อง
พักก่อน เหนื่อยแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วพุ่นนะ ได้เกือบครึ่งรถแล้ว คราวเดียวหนึ่งได้เนี่ย พุ่นนะ โอ้ย พนักงานนี่โตเพิ่นก็จะแม่นจะเข้าบ่เข้า ยกขึ้นเลยพุ่นนะ โอ้ สุดยอด สุดยอด ข่อยบอกว่าให้ฟ้าวหาคู่ หาคู่
โอ้ บ่หาดอก อยู่ผู้เดียวได้ดีแล้ว
อยู่ผู้เดียวดีแล้วเตี้ย
สบายกัน
ไผทก
อ่า
อู้ แจ่วแซ่บอยู่เนาะแม่นบ่
ต้มไปเปื่อยๆ อร่อย อร่อย
เออ พุ่นนี่เก็บให้หมดยาย อู้
เก็บให้หมดพี่น้อง
สาวกรุงเทพฯเลยไปบ่ฮอดกรุงเทพฯจักเทื่อติบัดนี้
ไปกลับ
ไปกลับ
ค่ารถบ่ถึง
ค่ารถบ่ถึงติ
จ้า
โอ้ หลายเนาะ
หลายคัก
แต่งหน้ามายังโกมาตากแดดนี่นะ ป๊าด ต้นนี้
แต่งหน้ามาตากแดด
นี่ ต้นนี้ยัง ต้นนี้ยังผุนี่ ต้นบักใหญ่หนึ่งเนี่ย นี่ อุปตามเอา
ต้นกฐินณรงค์น้อง
แม่นบ่
จ้า
โอ้ คักเนาะ ป๊าด พี่น้องมาพ้อเครือมันเนี่ย มันแม่นเครือมันบ่ล่ะยายนุช
บ่แม่นจ้า นี่ บ่แม่นเครือมัน
นี่ นี่แม่น นี่แม่น บ่แม่นติ บ่แม่นเครือมันติ
บ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่นติ
จ้า บ่แม่นเครือมัน บ่แม่นดอก
นึกว่าแต่เครือมัน
ไปดูสิ
นั่นน่ะแม่นเครือมันบ่น่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ติ
ไม่ใช่
นึกว่าเครือมันเนาะ
ถ้าเครือมันมันจะเป็นเหลี่ยมนี่มันกลม
เป็นเหลี่ยม
มันวิ่งมา
อันสองสาม
แสงสุริยาจนราเหลี่ยมโลก ลมเย็นไทยเอ็นไฟโยก
ขออภัยนางเอกทั้งหลายนะคะ มี
แสงสุริยาจนลาเหลี่ยมโลก ลมเย็นไทยเอ็นไหวโยก ลมโชยโบกพัดพลิ้วลิ้วมา จักจั่นเรไร
มโนรานางน้อย มโนราสิเข้าป่า เมื่อสิยกย่างยาย ขายกขึ้นได้ก็บ่ไหว โอ้ย มันสิก้าวหน้าได้บ่น้อง สงสารยายจอยแน่เด้อจ้า เหมือนสิเดินทางไกลสิย่างเลยอยู่ป่าไม้
หมอลำ หมอลำลงบ้านนะวันนี้
ตะเลงเตง
ป้ากลับบ้านวันนี้ ป้า ป้า ป้ากลับบ้าน ป้า
พาไปบ้านไปหา
เออ
ไปที่ทำได้ไม้เผาถ่านแล้วเรา
มาหา พานางเอกมาเที่ยวป่าพี่น้อง ได้อัน
เที่ยวป่า มาชมป่า
ได้เทิงฟืน ได้เทิงผัก
ดูยายอิ่มเอาฟืนไปเผาถ่านค่ะ ไปหาขี้เลื่อยมา
นี่แหละพี่น้อง ฟืนที่แม่อิ่มหามาได้เนี่ย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะจ๊ะเนาะ แต่ดันด้นใหญ่ๆ ไปแล้วกลับบ้านแล้วจ้า พุ่นนะ ว่าสิไปก้นปูกับพุ่นละจักหน่อยค่ำๆ แล้วจังสิไปก้น พายายนุชไปก้นปูกันจักหน่อยเนี่ย ไปกลับบ้าน กลับบ้านมโนรานางรา ใส่ผักอยู่ใส่มโนรานะ ป้า
ผักมโนรานุ่งนางน้อย เขาก็บ่ถือให้ก่อน โอ้ยหูเอ้ย โอ้ย ลุกไปซื่อ
ๆ ลุกไปซื่อๆ ติไป
เอ้ย
คักเนาะ ไป โพดโพบักม่วงบักแตง
ย่างไปก็ซื้อกันนี่ก็บ่ได้
กลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้ว
ได้ฟืนเผาถ่านแล้วค่ะ
มาหาฟืนเผาถ่านเนาะจ้ะเนาะ พานางเอกมาเที่ยวป่าน่ะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก
หาฟืนเผาถ่านทุกวันเลย
เออ นั่นแหละ <laughs> สิฮอดบ้านมันนี่ แดดก็ฮ้อนนี่ สิฮอดบ้านบ่
ฮอด
มาสิมา มาจอยกันอยู่นั่นแหละ
มา มาจอยกัน จอยกัน มาสิมากะจอยกัน จอยกัน มา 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 มา